สวัสดีพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งสภาพโรงงาน อู่ต่อเรือ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม นี่ก็เป็นหอ มีแต่หอล่ะ มีแต่หอพี่น้อง มีแต่หอ สร้างหอเสร็จนี่ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปลง ลงในเรือ อืม มีแต่หอ ไปเบิ่งสภาพบรรยากาศ อยู่ติดกับทะเลครับ อยู่ติดกับทะเล เลยไปหั้นที่เห็นก็เป็นอีกโรงงานหนึ่ง ก็เป็นอู่ต่อเรือคือกัน อยู่ข้างเขา ฝั่งที่นี่ที่เป็นเขา ที่เราเห็นก็เป็นเขา อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทะเล อืม ฝั่งนี้ก็เป็นทะเล มีทั้งทะเล มีทั้งเขาเนาะ อากาศก็ดี อากาศดีอยู่ หน้าร้อนก็ร้อนหลาย ร้อนเป็นตาตายนั่นแหละ ร้อนคัก หน้าหนาวก็หนาวเป็นตาตายคือกัน หนาวแรงคัก บางมื้อเฮ็ดงานบ่ได้ดอก หนาวหลาย หนาวมือ ต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมืออุ่น ถึงสิเฮ็ดงานได้ ที่เห็นนี่เป็นเครนนี่ เครนยกของ อืม เครนใหญ่ ตัวแดงๆที่เห็นนั่นก็เป็นเครนที่ยก ยกหอนี่แหละ ยกหอข้ามจากฝั่ง ฝั่งที่เห็นนะฝั่งตรงข้ามอะ ยกข้ามทะเลอะ มาอีกฝั่งนี้ ยกข้ามข้ามฝั่งหรอกพี่น้อง บ่ไกลปานใด หอหอใดเสร็จแล้วก็สิ เลื่อน ลงทะเล หอนี้ อีกบ่โดนก็สิลงทะเลคือกัน ก็สิลงทางนี้ล่ะพี่น้อง นี่ลงทางนี้ล่ะ ก็สิมีเรือมารับเป็นเรือขนส่ง รับไป ไปขึ้นเรือใหญ่ อีกโรงงานหนึ่ง โรงงานนี้เป็นโรงงานประกอบชิ้นส่วนประกอบ ชิ้นส่วนของเรือเป็นหอ สร้างหออย่างเดียวสร้างหอกับสร้าง ท่อเฮ็ดท่อประกอบท่อ ที่ไปใส่ในเรือน่ะพี่น้อง หอนี่ก็มีหอ ห้องพักผู้โดยสารห้องพัก เจ้าหน้าที่พนักงาน ห้องครัวห้อง มีทุกอย่าง ครับ ในหอแต่ละหอ ให้พี่น้องได้เบิ่ง วิว สิซูมให้เบิ่งพี่น้อง นั่นก็เป็นหออีกหอหนึ่งเด้อพี่น้อง สวยงามครับ เข้าไปข้างในแล้วสิสวยงามหอนี่ สวยงามคัก ซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โรงงานบ่แม่นโรงงานน้อยๆเด้พี่น้องโรงงานใหญ่อยู่ โรงงานอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ใหญ่คือกัน นี่ซูมจาก อีกฝั่งหนึ่ง ซูมมาให้เบิ่ง ก็ ใหญ่อยู่พี่น้อง ที่อยู่ข้างภูเขา ภูเขาหลาย มีแต่ภูเขาล่ะ ข้ามเขาลูกนี้ก็มีข้างในอีกเขา ภูเขาหลาย ทางนี้คือกันครับ ทางนี้คือกัน อืม เบิ่งสภาพหอ มาเบิ่งหอนี่ครับ หอนี่ตกแต่ง กำลังตกแต่งภายใน ภายนอกนี่ทาสี ทาสีเรียบร้อยแล้ว สีเรียบร้อยไปแล้ว เหลือแต่ภายใน ภายในก็ประกอบด้วยใยแก้ว กันความร้อน ใยแก้วนี่กันความร้อนเด้อพี่น้อง กันความร้อน ใส่ใยแก้วแล้วก็สิมีการตกแต่งภายในอีกหลาย ครับ นี่เฉพาะอีกห้องหนึ่ง แต่ละห้อง ห้องนี้ใส่ใยแก้ว กันความความร้อนพี่น้อง นี่ นี่กันความร้อน นี่แข็งนี่แข็งใยแก้วนี่แข็ง แข็ง อืม ก็มีแคปใส่แคป แข็ง พี่น้องไปเบิ่ง งานอยู่เกาหลีนี่มันบ่แม่นงานสบายเด้พี่น้อง งานหนักอยู่เดะ เอามื้อนี้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันโอกาสหน้า ในมื้อหน้าครับสวัสดีครับ